สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Kwang KTS Channel กันอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาละครแต่ละช่องก็ได้หยุดถ่ายทำไปในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะทำให้หลายๆช่องได้นำเอาละครเก่าๆมารีรันกันอีกครั้ง และในตอนนี้ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ได้มีละครใหม่ๆเตรียมเปิดกล้องละครหลายเรื่องเลยนะคะ วันนี้กวางจะมาแนะนำละครที่จะเปิดกล้องใหม่ทางช่อง 3 จะมีเรื่องอะไรบ้าง น่าสนใจขนาดไหน มาติดตามกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง สำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นกระแส Talk of the Town มากๆเลยค่ะ เมื่อทางช่อง 3 นะคะ ได้เซอร์ไพรส์คนดูด้วยการนำเอาพระเอกขวัญใจแฟนๆนะคะ อย่างคุณพุฒ พุฒิชัย หรือดีเจพุฒของเรานะคะ มาเป็นพระเอกช่อง 3 เป็นครั้งแรกค่ะ ประกบคู่กับนางเอกสาวแพทริเซีย ทันชนกกู๊ดนะคะ ในละครโรแมนติกดราม่ากับเรื่องที่สุดของหัวใจของผู้จัดคุณหงธันนิธิ ซึ่งละครเรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำกันในช่วงเดือนตุลาคมหรือเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วค่ะ เรื่องที่สอง คือเรื่องใต้เงาตะวันของผู้จัดคุณนกจริยาจากค่ายเมกะเจ ที่หยิบเอานิยายของคุณปิยพรศักดิ์เกษมมาทำเป็นละคร ซึ่งตอนแรกที่คุณปิยพรได้แจ้งข่าวดีกับทุกคนว่านิยายเรื่องนี้จะได้มาทำเป็นละคร ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ถึงคู่พระนางว่าใครกันที่จะเหมาะสมกับเรื่องนี้บ้าง ซึ่งชาวเน็ตได้เสนอชื่อนักแสดงให้กับผู้จัดมากมายหลายคน สุดท้ายทางผู้จัดก็ได้แจ้งผลออกมาว่าได้พระนางเคมีใหม่อย่างหมาก ปริญ นักแสดงหนุ่มมากความสามารถ มาประกบคู่กับนางเอกสาวโบเมลดา ติดตามชมได้ในเรื่องใต้เงาตะวันค่ะ เรื่องที่สาม เรื่องมาตาลดา ของผู้จัดคุณจ่ายศศินี จากค่ายเมกะวาย เรื่องนี้นะคะ ได้นักแสดงนำเป็นสาวร่างเล็กอย่างเต้ย จรินทร์พร และหนุ่มหน้าหวานขวัญใจสาวๆ อย่างเจมส์ จิรายุ มาประกบคู่กันในงานละครเป็นครั้งแรก หลังจากที่ทั้งสองคนเคยเล่นภาพยนตร์ด้วยกันมาแล้ว แค่รู้รายชื่อนักแสดงนำก็น่าดูแล้วใช่ไหมคะ เรามารอรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องที่สี่ เรื่องเพราะรัก คุณต้องจุลวุฒิแห่งค่ายชลลัมพีบราเธอร์ ได้หยิบเอานิยายเรื่องเคราะห์รัก มาเปลี่ยนชื่อเรื่องใหม่ เป็นชื่อเรื่องเพราะรัก และยังได้นักแสดงนำอย่างพระเอกหนุ่มตี เจมมา มาสร้างความจิ้นฟินจิกหมอนกับนางเอกสาวพาย รินรดา เรื่องนี้ก็เพิ่ง fitting กันไป รอรับชมกันได้เลยนะคะ เรื่องที่ห้า เรื่องซุปตาสองห้าห้าศูนย์ เรื่องนี้ก็ได้คู่ขวัญในตำนานที่ได้สร้างความประทับใจไว้ในละครหลายๆเรื่อง อย่างคุณเคนธีรเดชกับคุณแอนทองประสม ได้หวนกลับมาเล่นคู่กันอีกครั้ง โดยผู้จัดคุณหน่อยบุษกร แห่งบริษัทซิตี้เคน งานนี้ทำเอาแฟนคลับเฮกันเลยทีเดียว เรื่องที่หก ขณะที่คุณไก่วรายุทธแห่งบริษัท Who and Who ได้คว้าตัวหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิที่ได้ขึ้นแทนเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก ประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ที่กลับมารับงานแสดงในรอบสองปี หลังจากใช้เวลาให้กับครอบครัวและเบบีตัวน้อย งานนี้คุณแม่เจนนี่ได้ comeback กลับมารับงานละครอีกครั้ง พร้อมเป็นเจดันหนุ่มกลัฟในเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ ละครโรแมนติกคอมเมดี้ เรียกว่าเป็นที่รอคอยของแฟนคลับอย่างแน่นอน รอรับชมกันได้เลยนะคะ เรื่องที่เจ็ด เรื่องหมอหลวง ด้านสองผู้จัด คุณชูดาภา และคุณป้องปิยะ จากค่ายโซนิกบูม หลังจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับละครเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลง นำแสดงโดยมาริโอเมาเลอร์ กับนางเอกสาวคิมเบอรี่ ก็ได้จับคู่พระนางมาเจอกันอีกครั้ง ในละครเรื่องหมอหลวง ซึ่งเป็นภาคต่อของทองเอกหมอยาท่าฉลงนั่นเอง รับรองความสนุกอย่างแน่นอน รอรับชมกันได้เลยค่ะ ที่แปด เรื่องสะใภ้สายสตรองของผู้จัดคิวทอง คุณคิง สมจริงศรีสุภาพ ได้เตรียมละครแซ่บๆเรื่องนี้ไว้ โดยนำแสดงโดยคุณพลณวัฒน์ มาประกบคู่กับนางเอกสาว นิชา ณัฐนิชา และการันตีความแซ่บด้วยคุณแม่สามีอย่างคุณหน่อยบุษกร เรื่องนี้การันตีความแซ่บระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งกำลังจะเปิดกล้องในเร็วๆนี้ รอติดตามรับชมกันได้เลย เรื่องที่เก้า กับละครฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอย เรื่องพรหมลิขิต ภาคต่อจากละครเรื่องดังแห่งปี เรื่องบุพเพสันนิวาส ที่ทางผู้จัดอย่างคุณหน่องอรุโนชา จากบริษัทบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น รวมถึงนักเขียนอย่างรอมแพง ก็กำลังตั้งใจที่จะสานต่อเรื่องราวความรักข้ามภพ ณ อโยธยา มาให้ทุกคนได้ติดตามกัน นำแสดงโดยพระนางคู่เดิม คือคุณโป๊ปธนวัฒน์ และนางเอกสาวเบลล่ารานี หลังจากรอติดตามรับชมกันมานาน เพราะสถานการณ์โควิด ซึ่งตอนนี้จะรีบเดินหน้าถ่ายทำกันอย่างเต็มที่แล้ว รอเตรียมรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องที่สิบ ละครฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่องลายกินรี นำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะ และนางเอกสาว ญาญ่าอุรัสยา ขวัญใจผู้ชมนั่นเอง หลายคนรอคอยดูเรื่องนี้มาก ละครเรื่องนี้ติดปัญหาทั้งเรื่องบทและเรื่องโควิด ทำให้ต้องพักกองกันไปก่อน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้บทพร้อมและทุกอย่างพร้อมแล้ว และกำลังเดินหน้าเร่งถ่ายทำกันอย่างเต็มที่ รอรับชมกันได้เลย สำหรับละครทั้ง สิบ เรื่องที่กวางนำเสนอมานั้น บางเรื่องเพิ่งจะ fitting และเปิดกล้องถ่ายทำกันไป ถ้าละครใกล้ on air กวางจะมานำเสนอเรื่องย่อ และข่าวคราวละครอีกครั้งนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe ให้กวางด้วยนะคะ คลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ